โอเคไม่เป็นไรฮะก็ถือโอกาสที่จะ นำเสนอเลยนะครับ ก่อนจะพูดถึงการเขียนวิทยาปริญญานิพนธ์เวลาผมพูดว่าปริญญานิพนธ์เนี่ยหมายความว่า ทั้งระดับปริญญาตรีโทเอกนะครับเรียกรวมๆนะแต่ถ้าเรียกแยกเนี่ยถ้าจะเรียกแยกเนี่ย ปริญญาตรีเราเรียกสารนิพนธ์ ปริญญาโทเราเรียกวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกเราเรียกดุษฎีนิพนธ์นะครับถ้าจะเรียกแยกนะแต่ถ้าจะเรียกรวมๆกันเนี่ยตรีโทเอกเราเรียกว่าปริญญานิพนธ์นะครับ ก็เบื้องต้นขออนุญาตแนะนำมหาลัยโพธิศาสตร์นะสหรัฐอเมริกาที่หนึ่งนะจริงๆเวลาเขียนโพธิศาสตร์เนี่ยมันต้องตอบว่าสหรัฐอเมริกาเพื่อป้องกันไม่ให้เข้าใจผิดว่าเป็นมหาลัยประเทศไทยนะฮะ อันนี้ผมก็เขียนผิดไปแล้วนะครับมหาลัยโพธิศาสตร์เป็นสถาบันการศึกษาอิสระ ในรัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกา สถาบันการศึกษาอิสระเนี่ยมันเป็น independent education นะครับแต่ถ้าภาษาไทยเนี่ยการศึกษาอิสระไม่ค่อยเข้าใจ มันไม่ค่อยสื่อ ถ้าภาษาไทยเราเรียกเป็นมหาวิทยาลัยทางเลือก มหาวิทยาลัยทางเลือกก็คือมหาวิทยาลัยที่ไม่ได้ มีแนวทางจัดการศึกษาตามแนวมหาวิทยาลัยที่เป็นกระแสหลัก นะกระแสหลักก็ จุฬาธรรมศาสตร์ นะรังสิตหอการค้าอันนี้เรียกมหาวิทยาลัยกระแสหลักนะ แต่ก็ถ้าเป็นอเมริกาก็มหาวิทยาลัยที่รัฐบาลรับรองเนี่ยเป็นกระแสหลัก นะมหาวิทยาลัยที่ไม่ใช่กระแสหลักนะหรือเรียกว่ากระแสทางเลือกเนี่ยคือมหาวิทยาลัยที่ไม่ ได้จดทะเบียนไม่ได้จัดการศึกษาเพื่อให้คนเนี่ยได้ปริญญาและไปหางานทำนะครับ เราเรียกมหาลัยประเภทนี้ว่าเป็นมหาลัยทางเลือก แต่ว่าประเทศไทยเนี่ยไม่มีมหาลัยทางเลือกนะครับ นะ มันมีแต่อเมริกา นะที่มีมหาลัยทางเลือกแล้วเขาก็เอามาสอนในประเทศไทยนะครับ ถ้าท่านเคยได้ยินมหาลัยธรรมกายที่คลองสามเนี่ยมหาลัยคลองสามมหาลัยธรรมกายเขาเรียกว่า Open ธรรมกาย University นี่นะเป็นมหาลัยทางเลือกจัดการศึกษาด้านพุทธศาสนา นะ ด้านพุทธศาสนานะครับไม่ใช่เพื่อการหางานทำนี่เป็นมหาลัย ทางเลือกหรือมหาอิสระที่จดทะเบียนที่อเมริกาแต่ว่าเอามาเปิดสอนที่ประเทศไทยนะในระบบทางไกล นะครับ ข้อที่ 1.2 นี่ สถาบันโพธิศาสตร์เป็นสถาบันออนไลน์นะครับนะเรียกว่าเป็น digital platform นะครับ Education Digital Platform เป็นมหาวิทยาลัยออนไลน์ที่คล้ายๆกับบริษัทออนไลน์ในยุคปัจจุบันนะ เช่น บริษัท Lazada บริษัท Shopee บริษัท อะไรเนี่ยประเภทนี้นะ Amazon นะเป็นบริษัทออนไลน์นะ บริษัทออนไลน์แปลว่าบริษัทที่ไม่ได้มีอาคารสถานที่ไม่ได้ทำธุรกิจ บนอาคารสถานที่ นะครับเราต้องคิดถึงถ้าพูดว่าเป็นบริษัทที่ไม่ออนไลน์เราคงคิดถึงปตท. คิดถึง นะ คิดถึงSCG อย่างเงี้ยนะบริษัทที่ มีอาคารสถานที่ขนาดใหญ่ นะหรือมหาวิทยาลัยเนี่ยมหาวิทยาลัยรังสิตมหาวิทยาลัยหอการค้ามหาวิทยาลัยกรุงเทพมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ อันนี้คือจัดการศึกษาที่ไม่ออนไลน์นะ แต่ของโพธิศาสตร์เนี่ยใช้ระบบการศึกษาออนไลน์นะแปลว่าไม่มีอาคารสถานที่นะครับ นะเราหวังว่าเราจะเป็นการเรียนที่อยู่ล้ำหน้าประเทศไทยไปแล้วนะล้ำหน้าโลกไปแล้วว่าโลกเนี่ยมัวแต่สนใจเรื่องอาคารสถานที่แต่คนในอนาคตเนี่ย ไม่ได้สนใจเรื่องอาคารสถานที่เขาสนใจว่าเขาควรอยู่ที่ไหนก็เรียนได้ นะครับอยู่ที่ไหนก็เรียนได้ เมื่อไหร่ก็อยากจะเรียนได้นะครับไม่ต้องรอ 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะครับอันนี้คือดิจิทัลแพลตฟอร์มนะ ซึ่งมหาวิทยาลัยเนี่ย ที่จะไปตามแนวนี้ ยังมีอยู่น้อยมากแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆนะเหตุผลก็เพราะว่า เขาสร้างอาคารสถานที่จนเต็มพื้นที่ไปหมดแล้วถ้าเขายังไม่ใช้เนี่ยไปใช้ออนไลน์เนี่ยมันก็คงเสียดายอาคารสถานที่ว่าไม่รู้จะใช้ประโยชน์อะไร และบรรดาอาจารย์ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเป็นอาจารย์ที่ถนัดการสอนที่มีคน มานั่งฟัง มันมี power มันมีอำนาจนะฮะ แต่ให้ไปสอนที่ไม่มีคนฟังเลยเนี่ย นะ ไม่เจอหน้ากันเลยเนี่ยมันก็ มันทำตัวไม่ถูกนะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันที่จะเป็น ดิจิทัลแพลตฟอร์มนะ ยังไงก็ตามเนี่ยโพธิศาสตร์เราก็ยังมี onsite นะพบปะกันบ้าง นะแล้วที่สำคัญคือเรียนรู้ด้วยตัวเองอันนี้สำคัญที่สุดนะ เรียนรู้ตัวเองแปลว่าท่านทั้งหลายที่มาเรียนรู้เนี่ยที่มาเป็นนักศึกษาของโพธิศาสตร์ เป็นนักศึกษาของสถาบันการเมืองวิถีใหม่เนี่ยท่านจะต้องฝึกที่จะเขียนครับ เขียนคือเรียนรู้ตัวเองนะไม่เขียนนี่ไม่จบนะอันนี้ยืนยัน 100% ต้องฝึกที่จะเขียนเพราะฉะนั้นบรรดานักศึกษาทุกท่านนะครับอยู่ทั่วประเทศนี่ต้องเริ่มที่จะฝึกเขียนนะครับไม่ต้องรออาจารย์สั่งนะไม่ต้องรอแบบ อะไรเนี่ยไม่ต้องรอขออนุญาตนะขออนุมัตินะท่านสามารถเขียนได้เลยซึ่งเดี๋ยวผมจะคุยให้ฟังว่าเราสามารถจะเขียนอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่หนึ่งนะเรื่องที่หนึ่งนะเรื่องเป็นการแนะนำเรื่องที่สองเป็นเรื่องแนวคิดการจัดการศึกษานะ โพธิศาสตร์เรามีโปรแกรมหลักประมาณ18สาขาวิชานะ ในด้าน Social Science เราไม่ใช่มหาวิทยาลัยทางวิทยาศาสตร์นะครับเป็นมหาวิทยาลัยที่เป็น Social Science เช่น Buddhist Study พุทธศาสตร์ศึกษา การพัฒนาสังคมการเปลี่ยนแปลงสังคม รัฐประศาสนศาสตร์ศึกษาศาสตร์ภาษาศาสตร์การแพทย์พื้นบ้าน นะครับการแพทย์องค์รวม นะบริหารธุรกิจคริสต์ศึกษาหรืออิสลามศึกษานะครับ ประมาณแบบนี้ นะครับเป็นศาสตร์นะฮะ การแพทย์พื้นบ้านที่มันติดมาเนี่ยจริงๆมันเป็นการ accredit นะไม่ใช่ accredit คือเทียบโอนไม่ใช่ไปสอนนะฮะไม่สอนเราก็มีสอนบ้างนะอย่างเช่นสอนเรื่องกัญชาศาสตร์เนี่ย ตอนนี้ก็กำลังเรียนอยู่ยังไม่จบรุ่นที่5ยังกำลังเรียนอยู่นะแต่ว่าไม่ได้สอนแบบ เพื่อให้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเป็นแพทย์นะแต่เชี่ยวชาญด้านการบริหารการทำธุรกิจด้านแพทย์พื้นบ้านธุรกิจด้านสมุนไพรประมาณนั้นนะฮะ ข้อ 2.2 นี่ผู้เรียนของเราเนี่ยจะแบ่งเป็น2กลุ่มนะครับกลุ่มที่มีผลงานมีความสำเร็จนะฮะ ซึ่งสามารถเขียนปริญญานิพนธ์ตรีโทเอกได้เลยนะก็สอบจบเลยกลับกลุ่มที่ยังไม่มีผลงานความสำเร็จนะ ก็สมัครเรียนได้แต่จะจบได้ต้องฝึกงานเพื่อเกิดความสำเร็จ อย่างหลักสูตรรัฐศาสตร์การเมืองวิถีใหม่เนี่ยเราถือเป็นเรื่องใหม่นะ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ยังต้องมาเรียนพอสมควร นะเราให้เรียนประมาณสัก20 ครั้งนะครับแล้วก็สอบจบ แต่ยังไงก็ตามเมื่อเรียนแล้วเนี่ยก็ต้องไปปฏิบัติการอย่างน้อยที่สุดปริญญาตรีของเราเนี่ย ต้องไปปฏิบัติการ เก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆนะฮะเก็บข้อมูลรวบรวมข้อมูลต่างๆนะเพื่อให้จบ มันก็ต้องแจ้งทุกท่านนะครับว่าท่านยังจะต้องเก็บรวบรวมข้อมูลนะ การรวบรวมข้อมูลถือเป็นการทำงานนะในระดับปริญญาตรีนะครับ แต่ปริญญาโทก็จะมีการรณรงค์หรือซึ่งจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับนะ ข้อ 2.3 เนี่ยสถาบัน โพธิศาสตร์เนี่ยมหาวิทยาลัยโพธิศาสตร์เน้นการศึกษาในระบบเทียบโอนประสบการณ์ เพื่อไม่ต้องให้มานั่งเรียนเต็มเวลาหรือเต็มหน่วยกิตนะครับสามารถ accredit ก็คือรับรองประสบการณ์และผลงานเดิมได้นะ อันนี้หลักของเราเนี่ยเราให้มาเทียบโอนประสบการณ์นะเพราะเราถือว่าท่านทั้งหลายที่มาสมัครเรียนกับเราเนี่ย นะเรียนสถาบันการเมืองวิถีใหม่แล้วก็แล้วแต่นี่ครับท่านมีประสบการณ์มีความสามารถพอสมควรแหละพอสมควรนะเพราะฉะนั้นจึงไม่จำเป็นต้องมานั่งเรียนนะครับ เทอมนี้นะครับนอกจากรัฐศาสตร์การเมืองวิถีใหม่แล้วเนี่ยเราก็เปิดโอกาสให้นักศึกษาสามารถเรียนในหลักสูตรอื่นๆได้ด้วยนะ เพราะว่าการรณรงค์มันผ่านไปแล้วนะครับแต่ก็ยังจำเป็นอยู่เพราะว่าเราต้องการสนับสนุนนะฮะ มันหลักสูตรอื่นๆอย่างแม่ละเอียดปูหลุนของเราเนี่ย ท่านก็บอกว่าท่านอยากจะให้เรียนหลักสูตร ภูมิปัญญาชาวบ้าน นะและการบริหารงานชุมชน นะอันนี้ก็ดีฮะนะซึ่งผมก็เห็นด้วยนะว่าไม่จำเป็นจะต้องเรียนการเมืองวิถีใหม่อย่างเดียวนะครับ เรียนแบบไหนเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังต่อนะครับ 2.4 นี่เป็นเรื่องของการเขียนสารนิพนธ์นะเขียนปริญญานิพนธ์ นะ สารนิพนธ์วิทยานิพนธ์ดุษฎีนิพนธ์นะครับ นะอันนี้ก็เป็นหลักการของเรานะ 2.5 การมาจบการศึกษาของโพธิศาสตร์เนี่ยจะต้องมีผลงานที่ประสบความสำเร็จนะ จะมาขอจบด้านภูมิปัญญาชาวบ้านจบด้านการเปลี่ยนแปลงสังคมจบด้านรัฐประศาสนศาสตร์ต้องมีผลงานนะที่เป็นความสำเร็จ นะครับ เราไม่สนับสนุนการท่องจำทำข้อสอบนะท่องจำทำข้อสอบเราไม่สนับสนุนนะครับปัญญานี้ท่านใดคิดว่าจะ มานั่ง ท่องจำทำข้อสอบอันนี้ผิดหวังนะแล้วก็เราไม่สนับสนุนด้วยนะครับถ้าท่านคิดอย่างนั้นแปลว่าท่านมาไม่ถูกที่แล้วมาไม่ถูกที่นะ การเขียน ในข้อ 2.6 นี่นะ การเขียนปริญญาตรีโทเอกนี่เราให้เขียน5บทนะครับเขียน5บทนะหรือตอบคำถาม5คำถามนะ ก่อนหน้านี้โทเอกเราให้เขียน3บทนะครับแต่มีมาตอนหลังก็มีประเด็นว่า ในหลายประเทศนะเช่น ประเทศอเมริกาประเทศกัมพูชาประเทศลาวประเทศเวียดนามเนี่ย เขาต้องการใบปริญญาเพื่อที่จะไป สมัครเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย แล้วก็มหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยเขาก็ขอเล่มวิทยานิพนธ์ นะดุษฎีนิพนธ์เพลินเล่มเนี่ยมัน3บทมันสั้นไปนะมันสั้นไปก็เลยให้เป็น5บท นะผมก็เลยคิดว่าไหนๆมันก็5บทไปแล้วก็5บททั้งประเทศไปเลยดีกว่านะครับทั้งไทยก็5บทด้วย นะฝึกเขียน5บทไว้นะครับก็เหมือนกับมหาลัยทั่วไปเขียน5บทแต่ว่าเราสั้นกว่านะสั้นกว่านะ ข้อ 2.7 นะเวลาเราเรียนปริญญาตรีเนี่ยเราต้องเขียนสารนิพนธ์สารนิพนธ์ต้องขึ้นตัวนิพการนะการหรือยุทธศาสตร์นะยุทธศาสตร์ การบริหารงานจัดทำชุมชนการสร้าง ภูมิปัญญาชาวบ้านการสร้างธุรกิจท้องถิ่นการอะไรเป็นต้นนะ ถ้าเป็น การเมืองวิถีใหม่เราจะยุทธศาสตร์ การรณรงค์การเลือกตั้ง ยุทธศาสตร์การเมืองวิถีใหม่ตำบลอำเภอจังหวัดเนี่ยอันนี้ถ้าเป็นปริญญาตรีนะ ส่วนปริญญาโทเนี่ยเราจะให้บังคับเลยนะครับหัวข้อเนี่ยต้องขึ้นต้นด้วยคำว่าปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จ หรือปัจจัยแห่งความสำเร็จนะของการ นี้นะ อันนี้ก็เป็นปริญญาโทปริญญาเอกนี่บังคับนะครับหัวข้อขึ้นต้นด้วยว่ารูปแบบของการนะครับอันนี้เป็นปริญญาเอกนะ สำหรับมหาวิทยาลัยเนี่ยเราถือว่าผู้เรียนเนี่ยเก่งกว่าอาจารย์เสมอ นะครับอันนี้ก็เป็นหลักของเรานะ หลายคนอยากจะมาสอนที่โพธิศาสตร์นะซึ่งผมคิดว่า พูดผิดนะคำว่ามาสอนที่โพธิศาสตร์พูดผิดนะเพราะโพธิศาสตร์เนี่ยเราไม่สนับสนุนให้มีการสอน นะแต่เราสนับสนุนให้อาจารย์เนี่ยทำหน้าที่เป็นโค้ช ให้คำแนะนำ เป็นโค้ชเนี่ยเป็น consult เนี่ยให้คำแนะนำ ไม่ให้สอนให้คำมาให้คำแนะนำเพื่อให้นักศึกษาสามารถเขียนงานได้ อันนี้หลักการของเรานะครับ เพื่อให้นักศึกษาเขียนงานได้แต่ไม่ใช่ไปสอน นะ ก็อาจจะมีนำเรื่องนั้นเรื่องนี้มาคุยบ้างเพื่อให้เป็นตัวอย่างบทเรียนนะครับนะ อันนี้ก็ ข้อ 2.8 นะ บางทีผมก็คุยอย่างนี้นะครับว่าอาจารย์มหาลัยโพธิศาสตร์นี่ เป็นเหมือนพระมานั่งอันดับ เพื่อบวชพระใหม่นะ มานั่งอันดับเพื่อบวชพระใหม่ นะพระใหม่ที่จบตรีโทเอกนี่ไม่ได้จบเอาเองนะครับไม่ได้จบเอาเองแต่จบเพราะว่ามีพระมานั่งอันดับ มีพระมาสอนวิธีการ นะเราใช้คำแบบนี้นะครับ นะ ให้ท่านสบายใจนะท่านจะจบ จาก มหาวิทยาลัยไหนนะหรือบวชที่วัดไหนก็คือพระเหมือนกัน นะครับใครบวชก่อนก็อาวุโสกว่านะครับ มันไม่ใช่บวชที่วัดโพธิศาสตร์ไม่ใช่พระแต่ไปบวชที่วัดธรรมศาสตร์วัดจุฬา วัดรังสิตนี่เป็นพระนี่ไม่ใช่ฮะ บวชที่ไหนก็เป็นพระเหมือนกันหมดนะครับ นะบวชที่โพธิศาสตร์ก็เป็นปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเหมือนกันนะครับ นะอันนี้ก็วิธีการของเรานะ ใน ที่ผมจะพูดการเขียนปริญญานิพนธ์นี้นะครับเราก็มีปริญญานิพนธ์ตรีโทเอกนะครับ แล้วก็จะมีการเขียนปริญญานิพนธ์ที่เป็นรัฐศาสตร์การเมืองเชิงศีลธรรม ซึ่งก็เป็นหลักสูตรหลัก นะของสถาบันการเมืองเชิงศีลธรรม แต่ว่าเนื่องจากมันหลังรณรงค์แล้วเนี่ยเราเลยใช้คำว่า มีหลักสูตรอื่นๆที่สามารถจะมาสอบจบได้ด้วยนะครับ อย่างท่านดร.พันธการดร.กายเนี่ย ก็ขอจบด้วยหลักสูตรการพัฒนาสังคมเป็น Social Development นะครับหรือท่านขอจบสาขานี้ก็ได้หรือท่านจะขอจบสาขาบริหารรัฐกิจก็ได้ ท่านจะขอจบสาขารัฐประศาสนศาสตร์ธุรกิจเพื่อสังคมหรือประกอบการสังคม ก็ได้ การบริหารการศึกษาการเปลี่ยนแปลงสังคม Social Change ก็ได้ พุทธศาสตร์ศึกษานี่ก็ได้นะ พุทธ Buddhist Study นะอิสลามศึกษาก็ได้ฮะอยากจะจบด้านสาขาอิสลามก็ได้นะครับอันนี้เราเปิดให้ว่านักศึกษาของเราทั้งหมดนี่นะครับนักศึกษาของเราทั้งหมดก็สามารถที่จะ นะ สามารถที่จะขอจบนะหลักสูตรนะหลักสูตรอะไรก็ได้นะครับหลักสูตรอะไรก็ได้นะครับ